กฎของโลปิตาลกับ diff ผลหารเป็น 2 สูตรที่มีน้องใช้ผิดกันเยอะที่สุด อยากเข้าใจ 2 สูตรนี้แบบใช้ไม่ผิดเลย ให้ฟังคลิปนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้2สูตรนี้มันใช้ต่างกันยังไง แล้วเวลาไหนใช้สูตรไหน เวลาไหนใช้สูตรไหน ซึ่งพี่จะขอสอน 2 สูตรนี้ผ่านข้อสอบเข้ามหาลัยทั้ง 2 ข้อ ซึ่งแสดงว่าถ้าน้องเนี่ยมาฟังในคลิปนี้เนี่ย น้องจะได้ข้อสอบเข้ามหาลัยถึง 2 ข้อด้วยกัน เริ่มเลย ข้อ 1 ลิมิต x เข้าใกล้1 root x กำลัง2บวก3ลบ2หารด้วย x ลบ1ก็เป็น entrance มีนา44เริ่มแรกเลย น้องฟังดีนะ เวลาน้องเจอลิมิตเนี่ย ให้น้องแทนค่าไปก่อน อย่าเพิ่งไปคิดว่า เฮ้ย แยกตัวประกอบหรือเปล่า conjugate หรือเปล่า diff บน diff ล่างอย่าเพิ่ง แทนเข้าไปก่อน อันดับแรกขั้นตอนแรกนะ แทนเข้าไปก่อน x เข้าใกล้1เอาคร่าวๆเลยนะคร่าวๆนะ เจอ x เข้าใกล้1แทน x เป็นเลข1เข้าใกล้1คือประมาณ1ก็แทน x เป็นเลข1เข้าไป ซึ่งถ้าพี่แทนเข้าไปเนี่ย คนเนี้ยมันจะกลายเป็น1กำลัง2ก็คือ1 1บวก3ก็ได้4 root 4ก็ได้2 2ไปลบ2ได้0น้องอ๋อใช่ไหมเสร็จแล้วหารด้วยด้านล่าง ด้านล่างพอน้องแทน x เป็น1 1ลบ1ก็ได้0เอาได้0 0แล้วที่พี่เคยบอกว่าถ้าน้องได้0ส่วน0เนี่ย มันจะแก้ได้3แบบ ก็คือแยกตัวประกอบก็ได้ conjugate ก็ได้ หรือใช้โลปิตาลก็ได้ ทีนี้พี่จะใช้โลปิตาลแล้วกัน พี่ก็เลยว่าจากกฎของโลปิตาล ใช้กฎของโลปิตาล ทีนี้ไอ้กฎของโลปิตาลเนี่ย มันคือ diff บน หารด้วย diff ล่าง diff บนกับ diff ล่าง น้องฟังดีๆนะ น้องฟังดีๆนะ โลปิตาลเนี่ย ไม่ใช่ diff ผลหาร ไม่ใช่ diff ผลหาร โลปิตาลเนี่ย น้องจะใช้ตอนที่โจทย์เนี่ย มันมีลิมิตด้านหน้าเท่านั้น ถ้าโจทย์ข้อไหนไม่ได้มีลิมิตด้านหน้า สั่งให้ diff ธรรมดาที่เป็นการหารเนี่ย น้องห้ามใช้โลปิตาล โลปิตาลที่มันเรียกว่า diff บน diff ล่างเนี่ย ใช้เฉพาะโจทย์ที่มันมีลิมิตด้านหน้าเท่านั้น ถ้าโจทย์ที่ไม่ได้มีลิมิตด้านหน้าเนี่ย น้องไปใช้โลปิตาลไม่ได้ พี่ย้ำนะไม่ได้ ใช้เฉพาะที่มีลิมิตด้านหน้าเท่านั้น โจทย์ต้องเป็นลิมิตเท่านั้น ถึงจะใช้ diff บน diff ล่างได้ก็คือโลปิตาล เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ใช้ diff บน diff ล่างได้ เพราะว่ามันเป็นลิมิต แล้วมันเป็นลิมิต แล้วน้องแทนแล้วว่าได้0ส่วน0ก็เลยใช้โลปิตาลได้เลย เพราะฉะนั้นพี่จะต้อง diff ด้านบนแล้วก็ diff ด้านล่าง ซึ่งก่อนที่พี่จะ diff เนี่ย พี่ถ้าติด root ได้พี่ไม่ชอบ พี่ก็แปลงเป็น1ส่วน2กำลัง1ส่วน2แล้วพี่ก็ diff ด้านบนก่อน แล้วก็ diff ด้านล่าง ซึ่งถ้า diff ด้านบนเนี่ย คนคนนี้เอาเปลี่ยนสีดีกว่า ถ้าพี่ diff คนคนนี้ เปลี่ยนทำไมวะถ้าพี่ <laughs> diff คนในสีส้มเนี่ย พี่มองเป็นสูตร diff ไส้ก็คือพี่จะย้าย1ส่วน2มาด้านหน้าน้องก็จะได้1ส่วน2คูณกับ x กำลัง2บวก3ซึ่งไอ้ x กำลัง2บวก3คือตัวไส้แล้วเลขชี้กำลังจะลบไป1 1ส่วน2ลบไป1จะได้ลบ1ส่วน2แล้วคนคนนี้คือตัวไส้น้องค่อยมา diff ไส้อีกทีหนึ่งก็คือได้ 2x ใช่ไหม diff x กำลัง2ได้ 2x diff 3ได้0แล้ว diff ลบ2ด้านหลัง diff ตัวเลขได้0จบแล้ว เนี่ยจบแล้ว แต่อย่าลืม diff ไส้ แล้วด้านล่างอันนี้คือ diff บนนะแล้วคนนี้คือด้านล่างถ้าน้อง diff x ได้1 diff 1ได้0ก็ได้1นั่นเอง แล้วข้างหน้าก็เป็นลิมิต x เข้าใกล้1เสร็จแล้ว diff บน diff ล่างไม่ต้องจัดรูปก็ได้เพราะน้อง diff บน diff ล่างน้องแทน x เป็น1ได้เลย ก็จะได้จบ แต่พี่มองแล้วว่าเลข2กับเลข2มันเจ้ากัน แล้วพอพี่แทน x เป็น1 1กำลัง2ก็ได้1 1บวก3ก็ได้4 4ก็คือ2กำลัง2มันก็จะเป็น2กำลัง2ทั้งหมดกำลังลบ1ส่วน2แล้วอีกคนนึง x ก็คือเลข1ใช่ไหมเพราะ2ตัดแล้ว ซึ่ง ไอ้2กับ2คนนี้ตัดกัน2กำลังลบ1ก็คือ1ส่วน2แล้วก็ไปคูณ1น้องก็จะได้1ส่วน2นั่นเองจบตอบ1ส่วน2ระวังดีนะย้ำอีกหนึ่งว่า โลปิตาลเนี่ย ที่มัน diff แยกส่วน diff บนทีหนึ่ง diff ล่างทีหนึ่งอ่ะใช้ตอนที่โจทย์เป็นลิมิตเท่านั้นแล้วเป็นลิมิตเท่านั้นยังไม่พอน้องต้องแทนเลขเข้าไปด้วยแล้วมันได้0ส่วน0ถึงจะใช้ได้ แบบนี้ถึงจะใช้ได้ โอเคนะโอเคนะ พี่ไปนะน้องมาดูข้อ2ข้อ2เนี่ย เขาบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่หาอนุพันธ์ได้ก็คือ f diff ได้อนุพันธ์ก็คือ diff เนาะไอ้ฟังก์ชัน f สามารถ diff ได้ f 3ได้ลบ2นะ f diff 3ได้5ให้ gx ให้ฟังก์ชัน gx มา เท่ากับ fx หารด้วย x กำลัง2บวก1คนนี้ที่โจทย์ให้มา แล้วก็หา g diff 3ทีนี้ ถ้าเขามีการถาม g diff 3เนี่ย เอาเป็น step ขั้นตอนเลยนะ ขั้นตอนแรกน้องจะต้องเจอ gx ก่อน แล้วน้องจะต้อง diff พอน้องเจอ gx แล้วน้อง diff เนี่ยมันจะได้ g diff x แล้วน้องก็ค่อยแทน x เป็นเลข3เข้าไป อันนี้คือ step ในการทำมันถึงจะได้ g diff 3แสดงว่าสิ่งที่พี่จะเน้นย้ำกับน้องก็คือว่าน้องจะต้อง diff ก่อนนะ แล้วค่อยแทนเลข แล้ว gx ขั้นตอนแรกอะเราเจอแล้ว พี่ก็เริ่มจาก gx เขียนอีกรอบหนึ่งเท่ากับ fx หารด้วย x กำลัง2บวก1แล้ว ขั้นตอนที่2พี่จะเอามา diff ก็คือขั้นตอนนี้ พี่จะเอามา diff น้องฟังนะเวลา diff ก็ต้อง diff ทั้งสองด้านพี่ก็เลย diff gx เข้าไปแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ย น้องจะไม่สามารถแจก diff บน diff ล่างอย่างเงี้ยได้เลยเพราะว่า โจทย์ไม่ได้มีลิมิต เขามีลิมิตด้านหน้าไหมไม่มีแล้วน้องแทนได้0 0ไหมก็ไม่ใช่ แสดงว่าถ้ามันไม่ได้มีลิมิต น้องฟังดีๆนะอันนี้น้องวางปากกาฟังพี่เลย ถ้ามันไม่ได้มีลิมิตด้านหน้าเนี่ย น้องจะไปใช้ diff บน diff ล่างไม่ได้เพราะว่าไอ้ diff บน diff ล่างเนี่ย เขาเรียกมันว่าโลปิตาล แล้วใช้ตอนที่มันมีลิมิตแล้วแทนได้0 0 ซึ่งข้อนี้ไม่ใช่ มันไม่ได้มีลิมิตแล้วมันก็ไม่ได้แทนลิมิตแล้วได้0 0ไม่ใช่ แสดงว่าถ้าเป็นแนวเนี้ยมันอยู่ในรูปหารกันน่ะแล้วเขาสั่งให้ diff อะ มันจะต้องใช้ diff ผลหาร มันจะต้องใช้ diff ผลหารสรุปอีกทีหนึ่งถ้ามีลิมิตแล้วแทนได้0 0ค่อย diff บน diff ล่างที่เรียกว่าโลปิตาล แต่ถ้าข้อนี้เนี่ยไม่ได้มีลิมิตถ้าไม่ได้มีลิมิตแล้วเขาสั่งให้ diff จะต้องใช้ diff ผลหารซึ่ง คนนี้เขาจะเรียกว่าบน บอใบไม้จุดแล้วคนนี้จะเรียกว่าล่าง แล้วไอ้เจ้า diff ผลหารเนี่ยมันจะอยู่ในรูปเศษก็คือบนส่วนก็คือล่างเวลาน้อง diff เนี่ยมันจะได้ตัวล่างคูณกับ diff บนนะ ล่างคูณ diff บนนะ แล้วก็ลบบนนะคูณ diff ล่างนะ แล้วหารด้วยล่างกำลังสองนะเนี่ยคือ diff ผลหาร ใช้ตอนที่ไม่มีลิมิตแล้วโจทย์สั่งให้ diff ปกติเลยแล้วมันดันอยู่ในรูปเศษส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะ diff เลยว่า ล่างก็คือ x กำลังสองก็คือคนเดิมนี่แหละ แล้วน้องจะไปคูณกับ diff บนไอ้บนคือ fx พอไป diff ก็ได้ f diff x นั่นคือล่างคูณ diff บนแล้วก็ไปลบกับบน บนก็คือ fx เหมือนเดิมสักครู่นะสักครู่นะไม่โดนบนคือ fx เหมือนเดิม แล้วน้องค่อยคูณกับ diff ล่างคนนี้คือล่าง diff x กำลังสองได้ 2x diff 1ได้0ก็คูณได้ 2x แล้วน้องจะหารด้วยล่างกำลังสอง นั่นก็คือ x กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสองจบแล้ว สุดท้ายท้ายสุด เขาถาม g diff 3น้องก็ค่อยแทน x เป็นเลข3เข้าไป น้องก็ค่อยแทน x เป็นเลข3เข้าไป มันจะได้ g diff 3เจอ x ยัดเลข3เข้าไปคนแรก3กำลังสองได้9บวก1เป็น10อีกคนนึง f diff 3เจอ x ยัดเลข3เจอ x ยัดเลข3คนนี้3 2น้องได้6แล้วหารด้วยด้านล่างด้านล่างเจอ x ยัดเลข3 3กำลังสองได้9บวก1ได้10กำลังสองอีกจบเลยได้100พี่ แล้วไอ้ f diff 3กับ f 3หายังไง ก็เขาให้มาแล้ว ใช่ไม่ใช่ เขาให้มาแล้วว่า f 3ได้ลบ2แสดงว่าไอ้ f 3คนเนี้ยพี่จะต้องแทนลบ2แล้วไอ้ f diff 3อ่ะ มันจะได้5คนนี้จะได้เลข5พี่ก็แทนเข้าไปเลย มันจะเป็น10คูณ5แล้วก็ลบกับไอ้ลบ2คูณกับ6แล้วหารด้วย100เพราะฉะนั้นคนแรกอ่ะ คนแรกเลยเนี่ย มันจะได้50มันจะได้50แล้วคนเนี้ยมันจะได้ลบ12แล้วไปเจอลบด้านหน้าคนนี้อีกจะกลายเป็นบวก แล้วหารได้100มันก็เลยได้ว่า62ส่วน100น้องจะตอบเป็น 0.62 จบแล้ว คนนี้คือ g diff 3สรุปอีกทีหนึ่งสรุปอีกทีนะ ถ้าเกิดว่า ถ้าโจทย์มีลิมิต ถ้าโจทย์ถามลิมิตหรือมีลิมิต แล้วน้องแทนค่าเข้าไปแล้วได้0 0 0เราจะใช้โลบิตาลคือ diff บน diff ล่าง แสดงว่าโลบิตาลเนี่ยใช้ตอนที่มันมีลิมิตเท่านั้น ส่วนถ้าโจทย์เป็นเศษส่วน โจทย์เป็นเศษส่วน แบบนี้คือเศษ แบบนี้คือส่วน ถ้าเป็นเศษส่วน แล้วเขาสั่งให้ diff มันจะไปใช้ diff บน diff ล่างไม่ได้ น้องจะต้องใช้ diff ผลหารเท่านั้น โอเคเนาะก็สุดท้ายที่สุด พี่ฝากเคล็ดลับกับความรู้ดีๆ ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ไว้เรามาเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ